ว่า สถานการณ์ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับ เอ่อ
เพชร กล่าวต้อนรับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ดร.คุณหญิงกัลยา โสภณพนิช
สาธุการที่เคารพอย่างสูง กับผมนายสุวัฒน์ เข็มเพชร เปิดโครงการสานพลังสร้างสรรค์ชลกร สู่นวัตกรรมการจัดการน้ำ โดย แปดร้อยแปดสิบห้า หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แปดสิบแปด แห่งต่อหัว หกหมื่นห้าพัน กว่าบาทต่อปีนะครับ คุณภาพชีวิต แล้วก็เสริมสร้างความเข้มแข็งความมั่นคงของชุมชนสังคมและครอบครัว และประเด็นสุดท้ายก็คือการ
อีกหมวกหนึ่งผมก็เป็นอาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ขอกราบเรียนรายงานโครงการ
เทคโนโลยีทุกท่าน แขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนที่รัก โดยเฉพาะนักศึกษาอคทค่ะ ที่มาต้อนรับในวันนี้ องค์ความรู้สร้าง smart farmer โดยนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรม อีสานเก็บเก็บน้ำได้เท่าไหร่ทราบไหมคะ สามารถในการจัดการน้ำต่างหาก เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญ ที่จะมาบอกกับพวกเราที่มีส่วนเกี่ยวข้องและกำลังจะมีส่วนเกี่ยวข้องต่อไปในอนาคตว่า แล้วก็ให้นักเรียนมาเรียนเพื่อที่จะขยายผลสู่ชุมชน การที่บริหารจัดการน้ำโดยชุมชนตามแนวพระราชดำริก็คือการบริหารจัดการ
เป็นพยานด้วยนะครับ ท่านพลเอกสวิทย์นะครับพลเอกประวิตรนะครับ ได้เป็นสี่พลังนะครับ ซึ่งเดี๋ยวทางสี่ทีมนี้ที่เราแบ่งไว้ทำงานจะ
จะได้มีโอกาสนำนโยบาย ร่วมผลออกมานั่งคุยกัน แล้วก็อาจจะมีเก้าอี้พิเศษแค่สัมภาษณ์นะครับเพราะกำนันเนี่ยก็อยู่ในกระบวนการขั้นตอนของ
ถัดไปนะครับประธานกรรมการอำนวยการถัดไปนะครับประธานกรรมการอำนวยการอกทหน่วยเขตอุดมศักดิ์นะครับดีครับท่านผู้อำนวยการประสงค์หอมจันทร์ครับ
ขออนุญาตครับหนึ่งสองสาม
หม้องอื่นบ่มีเด้ ได้ล่ะ มันจะออกไปได้บ่แล่นลัดไปนี่บ่ ไปได้บ่ล่ะ น้ำลึก
งานในครั้งนี้และความสำเร็จของโครงการบริหารจัดการน้ำและชลกรที่ผ่านมาครับ
สองประเด็นนะคะ
ครับ
ประเด็นแรกในการจัดงานครั้งนี้เป็นการที่เราทำงาน มาได้สามปีกว่าแล้ว แล้วก็มาสรุปผลว่าประสบความสำเร็จอย่างไรบ้าง ซึ่งหลายๆวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีที่ ทำทั้งทฤษฎีปฏิบัติ แล้วก็ได้สอนด้วยเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด อันประการที่หนึ่งเขาลดรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องน้ำ สองมีน้ำใช้ตลอดปี อันนี้เป็นความสำเร็จของวิทยาลัย สาม เด็กนักเรียนได้เรียนชลกร แล้วก็กำลังจะจบในปีนี้เป็นรุ่นแรก ก็มีคน จะรับทำงานแล้วค่ะ เนื่องจากว่าจบมาโดยตรงเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำ กทมก็ทราบข่าวนี้ก็บอกว่าถ้าจบทางนี้ก็จะรับเลยเป็นกรณีพิเศษ อันนี้คือความสำเร็จในด้านกายภาพทั้งทางด้านทฤษฎีปฏิบัติ แล้วก็นักเรียนจบ ส่วนการประชุมครั้งนี้ประชุมทั้งหมด สี่สิบเจ็ด วิทยาลัย ทั้งผอ.และรองผอ.ได้มาถอดบทเรียนสำหรับวิทยาลัยที่ทำไปแล้ว มีปัญหาอะไรบ้าง ประสบความสำเร็จอย่างไร และต่อไปกำลังจะทำอะไร การประชุมครั้งนี้จึงมีประโยชน์มากที่จะทำให้โครงการบริหารจัดการน้ำหรือว่าชลกรนี้ยั่งยืน และยกระดับ การสอนการเรียนการสอนให้มีทางปฏิบัติมากขึ้น โดยประสานกับเอกชน ให้นักเรียนที่เรียนอยู่นี้สามารถไปฝึกงานได้ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เราก็จะ เซ็น เอ็ม โอ ยู กับบริษัท กับ ท้องถิ่นของมาบตาพุดที่เขาบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำเพื่อให้นักเรียนเราไปฝึกงานที่นั่นได้ด้วย ส่วนรายละเอียดที่ประสบ ความสำเร็จในการประชุมก็คือว่าผู้ที่ยังไม่เคยดำเนินการสอนก็มีความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะ ขออนุญาตในการเปิดสอน อันที่สองจะมีทั้ง หลักสูตร สอง ปี แล้วก็ระยะสั้น สามสิบ ชั่วโมง เพื่อให้ชุมชนสามารถมาเรียนรู้ในเบื้องต้น เพื่อนำกลับไปใช้ในชุมชน การบริหารจัดการน้ำในชุมชน เช่น บ่อ ธนาคารน้ำใต้ดินแบบปิด อันนี้เป็นการลงทุนน้อย แล้วก็สร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่ได้ โดยไม่ต้องใช้เวลานาน อันนี้ก็ สามสิบ ชั่วโมง สำหรับประชาชนทั่วไป แล้วนอกจากนั้นเขาก็ ทราบแล้วว่าการที่จะมีชลกรนั้นมีความสำคัญอย่างไร อันนี้เป็นจุดสำคัญที่สุด ที่ทำให้ผอ.รองผอ.และคุณครูเข้าใจแล้วว่าน้ำ มีความสำคัญต่อชีวิตน้ำคือชีวิตจริงๆ แล้วการเรียนชลกรหก สาหกวิชานี้จะทำให้เขาเข้าใจเรื่อง เอ่ออุตุนิยม ลมฝนเป็นยังไง เอ่อ มาความชื้นอะไรต่างๆ อันที่สองอุทกศาสตร์ อันที่สามเอ่อศึกษาเรื่องน้ำผิวดิน แล้วก็อันที่สี่ ธนาคารน้ำใต้ดิน เก็บน้ำไว้ใต้ดิน อันที่ห้าก็คือว่า ดินและน้ำของพื้นที่ต่างๆ สุดท้ายก็คือศาสตร์พระราชา การที่เพิ่มหก วิชานี้ทำให้เขามีความมั่นใจ ว่าเขาเข้าใจเรื่องราวต่างๆ บริหารจัดการน้ำได้แล้วค่ะ